สายซ้อนด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
โอ้
เดี๋ยวเวทีพังหมดแล้วพ่อ
เนี่ยที่รอ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อหมีค่ะ
โอ้โหหมี
เสียงสอง
เสียงเปลี่ยนเลย
ผมเลี้ยงหมีเก่งมาก
มึงขอบคุณ
ทำไมต้องเสียงสอง
เสียงอย่างหล่อเลยนะทำทีอย่างนี้ทำเสียงอย่างหล่อเลยนะ
กูยัง
เอาคุณหมีอยู่แถวไหนครับ
เติ้ลขอบคุณกูยัง เห็นไหมผู้หญิงโทรมาเลยเห็นไหม
คุณหมีอยู่สวัสดีครับคุณหมีอยู่แถวไหนครับ
อยู่แถวร่มเกล้า
คุณหมีลมเกล้าแถว
เย้
คุณหมีทำให้ผมอยากไปเยี่ยมพ่อเลยพ่อผมอยู่แถวร่มเกล้านะครับผม
พ่อโอ้จะดีเหรอ
ไม่เอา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 ไม่พูดไม่พูดไม่พูดไม่ดีไม่ดี
โอเค คุณ หมี คุณหมี
ไม่ดีไม่ดีโอเค
คุณ มึงเล่นพ่อกูแล้ว
โอ้ย ดีเลยอึ๊บอึ๊บอึ๊บ
เดี๋ยว คุณหมีมีเรื่องอะไรที่จะมาแชร์หรือว่ามาถามไหมครับ
สงสัยว่าทำไม ผู้ชายบางคนเวลามีเซ็กถึงชอบแบบคางอะค่ะ
อะไรนะอะไรนะสัญญาณ
ขออีกทีครับขออีกที
อีกรอบสิคะอีกรอบสิคะคุณหมี
มันหายไป
ฮัลโหลได้ยินไหมคะ
อ่ะอีกทีฮะ
ครับได้ยินครับ
ผู้ชายบางคนอะไรนะ
ขออีกทีหนึ่งขอเบิ้ลครับ ไม่ผมหมายถึงขออีกทีนึงครับ
<laughs> สงสัยว่าทำ
ชอบคุณหมีน่าจะชอบเบิ้ล
ไมผู้ชายบางคนเวลามีเซ็กอย่างเงี้ยค่ะทำไมเขาถึงไม่ชอบแบบ
บางคนด้วยนะ
คลางออกมาหรือว่าส่งเสียงอะ
อ๋อ
อ๋อ มันไม่มันแล้วแต่อาชีพด้วยครับเพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะไปเจอไปเจอคนที่ทำงานซีเรียสเขาก็จะไม่แต่ว่าถ้านักร้องเนี่ยมันจะมีการวอร์ม
ไม่ใช่ไม่ใช่ เข้าตัวเองอีกแล้ว
อื
มันจะมีการวอร์ม
ม ใช่
เข้าตัวเองแล้ว
นะครับ
พร้อมที่จะเปล่งเสียงตลอดเวลา
หนึ่ง
นะครับอ๋ออันนี้ตอบหน่อยตอบหน่อยพี่ป๊อตตอบหน่อยทำไมไม่ค่อยคราง
เขาอาจจะอายหรือเปล่าครับ
เออนี่สาระ
หรืออีกอย่างหนึ่งเราแบบอาจจะแบบไม่ถึงเขาหรือเปล่า
ดิคอปบ้านี่เขาดีทุกคน
อันเนี้ยอย่างแบบเนี้ยจริงๆจริงๆเรื่องแบบเนี้ยมันสามารถคุยกันได้จริงๆนะ
ก็อย่าไปบอกว่ารู้จัก เออ
อ่าจริงๆนะใช่ไหม
อันเนี้ยอย่าง
อย่างยกตัวอย่างกรณีนี้
คุณหมีเนี่ยก็บอกเลยก็
ค้างหน่อยค่ะอะไรเงี้ย
เต้งร้องหน่อยร้องหน่อย
ได้นะ
ได้ไหมครับ
ไม่ได้เป็นเรื่องน่าอายหรือว่าน่าเกลียด
ใช่
บอกไปเลยครับค้างหน่อยค่ะ
อะไร
เออ
อะไรนะคะ
<laughs>
เออจริงๆก็ สื่อสารได้นะครับว่าเอ้ย ผู้ชายมีหลายกรณีมากเลยครับคุณหมีอาจจะเอากรณีที่ไม่ร้องก่อนก็คือ
เออ
อาจจะเขินหรือเกรงอยู่ตั้งใจทำ
กะ อ่า
อืม
หนึ่งคืออาจจะแบบว่ากลัวว่าร้องออกไปแล้วแบบว่า
เสียภาพลักษณ์เงี้ยฮะ
เสียงมันจะเสียงอาจจะสาวกว่าเขาก็ได้
อันนี้คือไม่ได้เลย เอออันนี้คือไม่ได้เลย
โอเคความจริงคืออาจจะอะไรนะป๊อตยังไงนะ
อาจเอ้ยคุณ
อาจจะแบบดูอายดูเขิน
อาจจะ ข้อหนึ่งครับเขาอาจจะแบบดู
ไม่มั่นใจอ่ะ
อาจจะไม่มั่นใจอาจจะเขิน
อ่า
หรือข้อสองไอ้คุณอาจจะแบบทำให้เขาไม่ถึงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเปล่า เกี่ยวไหมครับคุณหมี
อืม
ก็คิดว่าไม่นะคะก็
ทำดีใช่ไหมครับ
เร่าร้อนพอตัวอยู่นะคะ
คุณหมี คุณหมีเปิดวาร์ปได้ไหมครับเปิดวาร์ป IG หน่อยครับผม
คุณหมี
ลมกาวต้องลุกเป็นไฟ
เปิดวาร์ป IG หน่อยฮะ
ประทับใจในตัวหมีมาก
ได้ค่ะ
วาร์ป IG มา
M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  A J ค่ะ
M A J
M A J
Z I E
Z I E
Z I E โอเค
อ่ะใครกดทันเม้นไว
จุด
ครับ
จุด
้
ผม
M O ค่ะ
จุด MO
จุด M O เดี๋ยวผมไปย้อนดูทีหลังได้ไม่เป็นไรครับ
คุณหมีครับคุณหมีครับคุณหมีเคยคุยกันไหมครับเรื่องนี้เคยคุยกันไหมครับว่าทำไม
ค่ะ
กับแฟนตัวเอง
กับแฟนนะครับกับแฟนใช่ไหมครับ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
ไม่เคยค่ะ
อ๋อลองก็หลัง <laughs> โอเคฮะมือกีตาร์เปิดดูแล้วนะคุณหมีซอยใหญ่เลยนะฮะ
มือกีตาร์เปิดวาร์ปแล้วครับเมื่อกี้
หมายถึงว่าเต้น twerk เก่งมากเลยนะครับผมน่ารักน่ารักขอบคุณนะฮะ
ขอบคุณมากครับ
ก็ คุณหมีนะครับก็
คุณหมีมีเพื่อนไหมฮะ
เดี๋ยวกูจะจบให้เขาเผื่อเขาจะไปทำรุ่น
คุณหมีมีอะไรอยากจะฝากไหมคะ
อ๋อพอดีว่าตอนนี้ทำทีมเต้นอยู่ค่ะยังไงก็ฝากทีมด้วยนะคะชื่อทีมดิคอบ้าค่ะ
ดีครับบ้า
ดีคอบบ้า
อยู่แถวไหนอยู่แถวไหน
ดีมากเลยดีมากเลย
พร้อมฉกเลยนะพร้อมฉกเลยนะดิคอบบ้า
พร้อมฉกพร้อมฉก
อยู่แถวไหนครับดีคอปบ้าอยู่แถวไหน
ตอนนี้ อยู่ทุกภูมิภาคส่วนเลยค่ะใช้เรียกจ้างงานได้
อืม
อ่า
อ๋อไม่อ๋อแต่ว่าตัวเองไม่ได้อยู่เป็นแบบสถานที่ fix อะไรเงี้ยเหรอ
ไม่ไม่ค่ะ
เอ้ยคุยไม่ค่อยรู้เรื่องเลยลองเอาไลน์มาหน่อยดิเดี๋ยว
เออเดี๋ยว
ไม่ได้เหรอ
ไอจีก็พอ
โอเคครับ
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวแม่พูดตีค่ะ
อ๋อ
เออ
แม่พูดตี
โอเค เดี๋ยว
ไตเติ้ลมาร์คหลุดครับ
โอ้ย
พี่ไตเติ้ลมังหลุดอีกแล้วครับ
มาร์คหลุดครับ
มังหลุดอีกแล้วครับ
มาร์คโหลดค่ะมาร์คโหลด
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณนะครับคุณหมี
คุณหมีดูไลฟ์ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าผมอาจจะมองไม่เห็นแต่ผมใช้ใจมองชัดมากเลยครับตอนนี้
อื
คิวทุกคนหายไปไหน
ม
ห้ามลง twerk อีกนะเราห่วง
คุณณัฐวุฒิคุณณัฐวุฒิคุณณัฐวุฒิกดวาร์ปไวมาก
<laughs> โอเค ขอบคุณนะครับฝากเพลงแพ้คนน่ารักด้วยผู้การออกแบบ
คุณณัฐวุฒิกดวาร์ปไวมากไทย IG
หมีพูดคำว่าเสือกได้นะลูก
<laughs> โอเคขอบคุณครับอย่าลืมนะไปโอ้ยหูอย่าลืมนะครับคุยกันดีๆได้คุยกับคนที่อ้าว นะครับคนที่เรานะฮะ เป็นแฟนเรานะฮะขอบคุณครับสวัสดีครับ